สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ โอ้โห ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับไฟท์ที่เรารอคอยครับ กับทางด้านตะวันฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิมครับ ที่ต้องป้องกันแชมป์กับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ โอ้โห ไฟท์นี้ครับ แข่งกันก้านคอกันเลยครับ ไม่ว่าจะซ้ายดาราหรือทางด้านซุปเปอร์บอนก็เป็นเซียนในการก้านคอเหมือนกันครับ โคจรมาพบกันรอบนี้ครับศึกนี้ก็จะเป็นศึกการป้องกันแชมป์ของทางด้านตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ในมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทรุ่นนี้ครับ ทางด้านซุปเปอร์บอนก็หวนมาชกมวยไทยครับ หวังจะคว้าเข็มขัดรุ่นนี้ไปเหมือนกันในโอกาสนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับแฟนมวยครับ จะได้รอชมกันสักทีครับ ว่าใครจะแน่กว่ากันครับสองคนนี้ ใครชอบทางด้านหนุ่มๆก็เป็นทางด้านตะวันฉายครับ ใครชอบเก๋าๆก็ทางด้านซุปเปอร์บอนครับ แต่ทั้งสองฝ่ายนั้นล้วนมีอาวุธที่คมกริบเหมือนกันครับ แทบกระพริบตาไม่ได้เลยครับสองคนนี้ครับ มีร่วงมีหล่นให้เห็นแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกก้านคอสวยๆของแต่ละคนครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างลักษณะการเตะคมกริบขนาดไหนครับ มาในส่วนของทางด้านลูกเตะก้านคอของทางด้านสายดาราตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมก่อนครับ โอ้โห ท่าเตะของทางด้านตะวันฉายนี่เฉียบขาดจริงๆครับ เปิดช่องมาเนี่ยซ้ายขึ้นนี่ปั๊บปั๊บปั๊บเลยครับ น่ากลัวมากครับ ทางด้านซ้ายของตะวันฉายถือว่าทำได้ดีครับ แล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งของทางด้านตะวันฉายครับ ตอนที่ชกมาเนี่ยถือว่ามีความพัฒนามากขึ้นครับ มีความเร็วครับ ถึงแม้เวทจะใหญ่ขึ้นก็จริงครับ ความเร็วในการดีดแข้งซ้ายครับ ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วก็สปีดหมัดครับ ใส่นวมขนาดสี่ออนเนี่ย ทางด้านตะวันฉายทำได้ดีมากๆครับ ถือว่าดีดแข้งดีดขาได้เร็วครับ การกระฉับกระเฉงการขับเคลื่อนย้ายตัวครับทำได้ดีมากครับ ในไฟต์ต่อไฟต์ที่ผ่านมาครับ ถือว่าการฟิตซ้อมของตะวันฉายเนี่ยมีความสม่ำเสมอและก็กล้ามเนื้อฟิตเปรียเลยครับ ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านตะวันฉายครับ มาในส่วนเรียกน้ำย่อยของทางด้านลูกก้านคอของทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ โอ้โห แต่ละลูกนี่ครับบอกได้เลยครับ เกินคำบรรยายจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายหรือแข้งขวาครับ ก็ไปชิดก้านคอให้สลบลงไปร่วงนับไปเลยแบบไม่ลุกขึ้นมาเลยครับ ทางด้านแข้งซ้ายแข้งขวาของทางด้านซุปเปอร์บอนครับ ถือว่าเป็นแข้งพิฆาตจริงๆครับ มีความสามารถพิเศษคือปิดฉากคู่ต่อสู้ได้ทั้งซ้ายและได้ทั้งขวาครับ มีความพิเศษมากๆครับ และก็การมาชกมวยไทยในครั้งนี้ของทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ ผมว่าจะเป็นเรื่องง่ายมากๆครับในการออกอาวุธทางด้านซุปเปอร์บอนครับ สามารถพักสามารถพิงสามารถกอดสามารถพักได้ครับ ทดแรงได้เยอะมากกว่าที่ชกทางด้านคิกบ็อกซิ่งที่มีความเหนื่อย ยืนห่างตัวคือโดนอาวุธตลอดเวลาครับ ก็ถือว่าได้เวลาอันเหมาะสมอันสมควรครับที่จะได้เจอกันสักทีครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านตะวันฉายและก็ซุปเปอร์บอนครับได้มาวัดฝีมือความเป็นหนึ่งครับมาดูว่าเข็มขัดจะอยู่กับทางตะวันฉายต่อหรือย้ายไปอยู่กับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์อีกบทพิสูจน์หนึ่งครับสำหรับราชันมวยไทยมีเพียงได้หนึ่งเดียวครับสำหรับรุ่นเฟเธอร์เวทของเราครับสุดท้ายแล้วบทสรุปจะออกฝั่งไหนครับการไม่ประมาทคือบ่อเกิดแห่งชัยชนะอันที่สวยงามที่สุดครับใครรักตะวันฉายก็เชียร์ทางด้านตะวันฉายใครรักทางซุปเปอร์บอนก็เชียร์ทางด้านซุปเปอร์บอนครับสุดท้ายก็เป็นแค่เกมกีฬารักกันเป็นคนไทยเหมือนเดิมครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกเช่นเคยนะครับขอบพระคุณครับ